โค้ชนิตยาพาคุณพ่อคุณแม่มาพิธีไหว้บรรพบุรุษนะคะศาลเจ้าตระกูลลิ้มจังหวัดสมุทรสงครามนะคะศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ก่อตั้งมาอย่างยาวนานถึง 117 ปีในปีนี้แล้วนะคะ แล้วก็หลายรุ่นกันมากๆเลยนะคะ ประเพณีนี้นะคะจะปีละ1ครั้งนะคะ ที่มาไหว้บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็พิธีนี้นะคะ ก็จะมีสมาคมแซลิ้มทุกจังหวัดที่มีทั่วประเทศไทยนะคะ ก็จะมาในพิธีนี้ซึ่งทำให้ประเพณีนี้สืบสานนะคะ ลูกหลานให้ตระกูลลิ้มสืบสานกันเป็นระยะเวลานานถึง 3,000 ปีมาแล้วนะคะ เพื่อจะให้ตระกูลแซลิ้มหรือตระกูลไหนก็แล้วแต่นะคะ จะได้รู้นะคะว่าเราเป็นตระกูลไหนแซ่อะไร ส่วนมากคนจีนก็จะถามแซ่ว่าเราแซ่อะไร ก็จะมีลูกหลานสืบต่อกันไปมากมาย อันนี้จะเป็นพิธีอัญเชิญนะคะ ศาลแซ่ลิ้มเนี่ยค่ะ แต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะมาร่วมงานนะคะ พิธีอัญเชิญขึ้นมาบนศาลนะคะ เพื่อ ให้ลูกหลานนะคะ มาไหว้บรรพบุรุษนะคะ มาเคารพ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับของเรานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเพณีอย่างนี้ทุกปีนะคะ และก็จะอัญเชิญนะคะ นายกสมาคมแซลิ้มแห่งประเทศไทยนะคะ เชิญท่านมาทำพิธีนะคะ ทำพิธีก่อนที่ล้างหน้านะ พิธีนี้ก็จะเหมือนกับว่าเราต้องชำระร่างกายให้สะอาดนะคะ ล้างหน้าก่อนที่เราจะมาไหว้บรรพบุรุษของเรานะคะ ประเพณีนี้สืบสานมาระยะเวลา 3,000 ปีแล้วนะคะ ซึ่งสมาคมแซ่ลิ้มในประเทศไทยมีทั่วทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่า จะทำให้ลูกหลานของเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเกิด แซ่อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีเคารพบรรพบุรุษของเรา พ่อแม่ของคนนิตยาก็มาในงานนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการที่มาร่วมงาน แล้วก็จะมีพิธีไหว้ หอเฮตีหรือว่าเหล่าเจ็กเหล่าแปะผู้ร่วงลับของเราไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะทำให้ลูกหลานของเราเจริญรุ่งเรือง